ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กองบายน้องเนยเนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อยโทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก เก้า หก แปด เก้า
สมัยเล่นกล้องเนี่ยเล่นกล้อง
ครับขณะนี้นางงาม ก็ได้เดินทางมาถึง
วันนี้นักข่าวมากันทุกช่อง
ที่กันขึ้นมาเนาะรับได้เลยเชิญสาวงามด้านบนเวทีเลยครับ
สวัสดีค่ะ หมายเลขหนึ่ง สมาย พุทธิดานิสุขุม โรงไฟฟ้าวังน้อย
ยกออกไปก่อน แล้วก็มาใช้ไม่ได้
สวัสดีค่ะ เบอร์สอง แพรพัชรธิดา สำนักงานสาธารณสุขอำเภอวังน้อยค่ะ
ร้อยตำรวจโทหญิงรุจิราพรบทมากนุกนิกสถานีตำรวจภูธรวังน้อยค่ะ โกเก้ โกเก้กมลชนกพ่วงพลอย โรงพยาบาลวังน้อยค่ะ แต่นางสาวแพรวาสร้างเขตอบตแหลมตะเภา
ออมสสิการดีประเสริฐอบตบ่อหนองโลกค่ะ
เชิญสาวงามตั้งแต่หมายเลข เก้า ถึงหมายเลข สิบหก ด้านบนเวทีนะครับ
สวัสดีค่ะ มิ้ว กุสุมาประเสริฐศรี สอบจอยุธยาเขตหนึ่ง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หมายเลข สิบสาม นางสาวกัญญาวีกุรามือค่ะ ชื่อเล่นชื่อโอปอ ศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่หนึ่ง ค่ายทหารวังน้อย และตำบลวังน้อย ส่งเข้าประ กวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขสิบสี่เม็ดพลอย นางสาวตรงหอมดี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังน้อย ส่งเข้าประกวดค่ะ สวัสดีค่ะ ครีม นางสาวสุชาดาตอบแท่นหมายเลขสิบห้า ตำบลชะแมดค่ะ ขอบคุณค่ะ โรงเรียนพระอินทร์ศึกษากล่องสตูทิศส่งเข้าประกวดค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข สิบเจ็ด บิวจิรัชยาไพศาลพงศ์ตำบลวังจุฬาส่งเข้าประกวดค่ะ สวัสดีค่ะธนิตาสีเหลืองเนิร์ด ที่ทำการ กำนันตำบลหันตะเภาส่งเข้าประกวด
สวัสดีค่ะ อ้อนค่ะ นางสาวมิตราวงศ์สนิท องค์การบริหารส่วนตำบลลำไทรค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับบรรดาสาวงามด้วยครับ สาวงามวังน้อยทั้ง ยี่สิบ ท่านอีกหนึ่งครั้งด้วยครับ พี่โยทองนับหนึ่งสองสามแถวกลางย่อตัวนิดนึงแถวหลังให้เก่งขาขึ้นนะครับ
ยิ้มไว้อย่างเดียวไป
เดี๋ยวเสร็จแล้วต้องค้างไว้ก่อนนะครับจะมีอีกชุดหนึ่งของสื่อมวล ช่างภาพด้านหลังโอเคไหมครับภาพ
อย่างยิ่งครับเรื่องของสถานที่เรื่องของพื้นที่จัดงานนะครับซึ่งท่านนายก สมทรงพันเจริญวรกุลนะครับท่าน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นนะครับก็ได้กรุณานะครับให้ใช้พื้นที่นั้นนะครับในการจัดงานโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแก่กับกลุ่มกลุ่มกลุ่มเปราะบางในพื้นที่นะครับหรือคนเปราะบางที่ต้องการความช่วยเหลือครับนะครับผู้ที่มีความเป็นอยู่ค่อนข้างยากลำบากนะครับซึ่งทางกิ่งกาชาดอำเภอวังน้อยนะครับก็เป็นหนึ่งใน สองร้อยแปดสิบห้า กิ่งกาชาดทั่วประเทศนะครับที่ได้มีบทบาทหน้าที่ในการดูแลความเป็นอยู่ของ พี่น้องนะครับชาวอำเภอวังน้อยที่ถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งนอกจากนะครับจะได้ดูแลโดยส่วนราชการนะครับที่ทางเทศบาลก็ดีทางอบตก็ดีทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ดีได้ได้ดูแลกันในช่วงเวลาปกติแล้วนะครับก็ได้มีกิ่งกาชาดอำเภอวังน้อยเนี่ยครับเข้าไปเสริมเข้าไปดูแลเข้าไปเพิ่มเติมนะครับเข้าไป ดูในส่วนที่ยังขาดเหลือประการใดนะครับก็ได้อาศัยนะครับการจัดงานในครั้งนี้นะครับ
หรือว่า ในส่วนของพิธีเปิดกิจกรรมอะไรไปบ้างครับท่านครับ
ครับสำหรับงานนะครับในวัน วันที่มีพิธีเปิดนะครับวันศุกร์ที่สามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นนะครับก็มีกิจกรรมอยู่สองส่วนนะครับส่วนแรกครับก็คือเรื่องของการเดินแบบการกุศล นะครับก็ได้เป็นการเดินแบบแสดงเครื่องแต่งกายในรูปแบบต่างๆครับนะครับทั้งผ้าไทยครับทั้งชุดสากลแฟนตาซีชุดลาตีฟินาเล่นะครับหรือว่าชุดไปเวทอะไรต่างๆตามสไตล์ตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านนะครับที่ได้กรุณาไป ไปร่วมแสดงแบบนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ไปร่วมกันตรงนั้นนะครับเพื่อแสดงแบบในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนะครับก่อนก่อนจะเข้าสู่พิธีการเปิดงานนะครับสำหรับเวลาสองทุ่มของวันที่สามนั้นนะครับก็ได้มีนะครับการกราบเรียนเชิญนะครับท่านสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะครับก็ได้กรุณาให้เกียรตินะครับเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับพร้อมด้วยคุณกวางนะครับคุณสุรภาพันเจริญวรกุลเปิดเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนั้นครับก็จะได้
ครับท่านนายกครับเป็นอย่างไรบ้างครับท่านนายก ยี่สิบ สาวงามผู้เข้าประกวดที่เดินผ่านท่านนายกเมื่อสักครู่นี้กับการจัดงานประกวดสาวงามวังน้อยปีนี้ปีแรกคิดเห็นอย่างไรบ้างเรียนเชิญครับ
คิดว่าเป็นความโชคดีของชาวอำเภอวังน้อยนะคะที่ได้มีการจัดประกวดสาวงามวังน้อยเพราะว่าตั้งแต่ อยู่วังน้อยมายังไม่เคยมีจัดงานแบบนี้เลยเกิดขึ้นเลยนะคะซึ่ง งานนี้เป็นงานแรกและเป็นครั้งแรกนะคะสาวงามยี่สิบท่านเนี่ยซึ่งเป็นชาวอำเภอวังน้อยทั้งนั้นเลยนะคะก็คิดว่าเป็นโครงการที่ดีที่เปิดโอกาสให้กับเด็กๆของชาวอำเภอวังน้อยนะคะได้มีโอกาสและมีประสบการณ์ในการที่จะเข้าประกวดนะคะแล้วก็ทุกคนก็จะได้แสดงความรู้ความสามารถใน
ครับ
การที่แต่ละคนที่จะเข้าประกวดในวันนั้นนะคะ
ครับครับ
ซึ่งดิฉันคิดว่าคณะกรรมการเองก็คงลำบากใจในการให้คะแนนเช่นเดียวกันในวันนั้นนะคะก็ อันนี้เองก็ถือว่า ชาวอำเภอวังน้อยเป็น ผู้โชคดีอีกครั้งหนึ่งที่ได้มีการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ครับที่ใช้ในการประกวดใช่ไหมครับการรำวงวังน้อย
ใช่ครับเราจะมีรำวงวังน้อยเป็นเพลงของประจำอำเภอเราอยู่แล้วครับ
นั่นก็คือกิจกรรมการประกวดรำวงวังน้อยในวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้นะฮะท่านกำนันครับเรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมอันนี้เกี่ยวข้องโดยตรงเลยก็คือการประกวดร้องเพลงกำนันผู้ใหญ่บ้านของอปทเรียนเชิญท่านกำนันเล่าให้ฟังหน่อยสำหรับกิจกรรมวันที่สิบเอ็ดครับ
คือกิจกรรมของ กำนันผู้ใหญ่บ้านที่ต้องมาร้องเพลงปกติเนี่ยงานมรดกโลกเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ต้องเป็นตัวแทนของอำเภอที่ไปแสดงออกเพื่อให้รับรู้ถึงวัฒนธรรมของอำเภอวังน้อยแล้วก็ไปร้องเพลง ที่มรดกโลกอยู่แล้วเราก็เลยบอกว่าให้กิจกรรมนี้ที่ในการที่เราจัดขึ้นมาเราก็เพื่อหาตัวแทนแล้วก็ส่งสู่ไปที่งานมรดกโลกก็เป็นกิจกรรมของกำนันผู้ใหญ่บ้านของเราแล้วก็ร่วมสนุกเพื่อให้งานครื้นเครงแล้วก็ให้สนุกเฮฮาเราก็ได้ได้เกิดความรู้สึกที่วังน้อยได้ทำเองครั้งแรก
ครับ ครับ
ครับ
นะครับซึ่งก็เป็นชุมชนภายในแล้วก็ทุกครั้งที่ได้คุยกับท่านนายกบอกว่าเราดีใจมากที่ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยผลิตจากวังน้อยถือว่าอเมซอนเนี่ยเป็นของคนวังน้อยนะครับยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวอเมซอนให้กับคนวังน้อยแล้วก็สื่อมวลชนในวิทยาท่านฝากเป็นขวัญกำลังใจให้เราหน่อยครับ
ครับ เอาจริงๆนะฮะโดย